รัฐบาลไทยตัดสินใจเดินหน้าทำข้อเสนอในการจัดตั้งคาสิโนถูกกฎหมาย ภายในธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หลังเสร็จสิ้นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม รัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวถึงการสำรวจความคิดเห็นต่อพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ว่าผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละแปดสิบเห็นด้วยกับแผนที่จะให้มีคาสิโนอยู่ในสถานบันเทิงครบวงจรอ่างั้นตกลงแล้วตกลงคนไทยเห็นด้วยใช่ไหมฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านี้ผมได้ยินว่ามีโพลของนิด้าหรือเปล่าที่บอกว่าคนไทยไม่เห็นด้วยตกลงมันอย่างไรกันแน่เรื่องนี้ก็แล้วแต่คุณถามแต่ว่าอย่างไรก็ดีดูเหมือนว่า ซี เอ็น บี ซี เขารายงานความเห็นจากผู้สังเกตการณ์ในอุตสาหกรรมหลายคนซึ่งมองว่าไทยเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นคู่แข่งเบอร์ต้นๆของสิงคโปร์และมาเก๊าที่ประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจคาสิโนมายาวนาน ไทยเห็นสิ่งที่สิงคโปร์และมาเก๊าได้รับจากธุรกิจคาสิโนและหากไทยทำได้ดี อาจจะกระตุ้นความน่าดึงดูดในแง่ที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างไรก็ดีรองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจนะครับคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวกับ วี โอ เอ ไทยว่าการพนันถูกกฎหมายจะทำให้รัฐรัฐสามารถกำกับดูแลและเก็บรายได้ได้แต่ก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาการทุจริตการฟอกเงินรวมถึงปัญหาคนติดการพนันและอาชญากรรมจึงต้องคำนึงถึงการบริหารจัดการให้ดีการจัดทำการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนให้มากขึ้นไม่ควรตั้งธงว่าต้องมีให้ได้บ่อนการพนันถูกกฎหมายจะเป็นแหล่งสะสมให้เกิดอาชญากรรมแก๊งอาชญากรรมหรือนำไปสู่ปัญหาการเสพติดการพนันและความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องระวังตรงนี้ถ้าเราสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ดีปฏิรูปตำรวจและระบบยุติธรรมได้ดีหรือระบบความโปร่งใสอะไรต่างๆให้ดีการมี Entertainment Complex และมีบ่อนคาสิโนก็อาจจะเป็นการที่เป็นแหล่งรายได้ของประเทศก็ได้การพนันไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่มันขึ้นอยู่กับสังคมมนุษย์ ต้องแสวงหาวิธีการจัดการที่ดีที่สุดว่าทำอย่างไรที่จะจัดการเรื่องนี้ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและเกิดผลประโยชน์ทางบวกมากที่สุด มันไม่มีทางที่จะเป็นบวกหมดมันก็มีบวกบ้างลบบ้าง ฉะนั้นอะไรที่เป็นลบก็ต้องไปดูว่าจะกำกับดูแลบรรเทามันอย่างไรถ้าสมมุติว่ามี ผลการวิจัยของธนาคารเพื่อการลงทุนเมย์แบงก์คาดการณ์ว่าธุรกิจคาสิโนในไทยสามารถสร้างรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าหนึ่งในสิ่งที่ต้องจับตามองนับจากนี้คือพิกัดที่มีคาสิโนในไทยที่ปัจจุบันรัฐบาลยังไม่ได้ชี้แจงในทางรายละเอียดแต่นักวิเคราะห์ต่างคาดเดาว่าคงจะไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ใจกลางผมคิดว่าอย่าใช้คำนี้เลยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าไม่กระจุกตัวคือเป็นที่พอที่จะทราบกันว่าเขาจะไม่สร้างกลางเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นโดยยุทธศาสตร์เขาจะดึงให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในพื้นที่ที่อยู่นอกกรุงเทพโดยที่เล็งที่จะทำให้คนไปเที่ยวในพื้นที่นั้นๆมากขึ้นโดยที่กรุงเทพมันถูกมองว่าแออัดแล้วก็อาจจะไม่สะดวกในการสัญจรไปมาด้วยซ้ำมั้งแต่เอาจริงแล้วถ้าคุณ มองว่ากรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยแล้วคุณจะสร้างมันก็ต้องมีในกรุงเทพหรือเปล่าล่ะผมไม่ได้เชียร์ให้มีนะคือในมุมมองของผมคือมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้เรื่องนี้มันแล้วแต่ว่าคุณจะคิดในมุมไหนเลยไทย พี บี เอส แล้วก็กรุงเทพธุรกิจเคยรายงานนะครับเกี่ยวกับที่ประชุมของราชตรีนามัยสมาคมซึ่งมีการเสนอแผนลงทุน สองแสน ล้านบาทเพื่อสร้าง Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโนอยู่ในแผนดังกล่าวด้วยแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงแสวงหาหุ้นส่วนลงทุนนะฮะส่วนระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเมย์แบงค์เขาคาดว่าไทยจะสร้างคาสิโนในพื้นที่แออัดน้อยกว่ากรุงเทพก็คือจะไประยองชลบุรีฉะเชิงเทรากระบี่ภูเก็ตเชียงใหม่หรือพัทยาปัจจุบันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีกัมพูชาสิงคโปร์และเมียนมาและฟิลิปปินส์ที่มีธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมาย Ibis World นะครับบริษัทให้บริการข้อมูลธุรกิจบอกว่าธุรกิจคาสิโนทั่วโลกสร้างรายได้ประมาณ สองแสนหกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องนี้ผมสองจิตสองใจพูดตามตรง เรื่องนี้ผมสองจิตสองใจเพราะว่ามันก็ดาบสองคมใช่ไหมฮะก็คือว่าหรือมันไม่ดาบมันไม่ใช่ดาบสองคมคือมันเป็นเรื่องปกติซึ่งสามารถมีได้ คือผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่ว่าผมจะสวมสวมหมวกไหนในการวิเคราะห์มันเหมือนกับว่าคุณจะให้ผมสวมหมวกที่บอกว่าระบบนายกรัฐมนตรีกับระบบประธานาธิบดีอันไหนดีกว่ากันคือคุณจะให้ผมสวมหมวก parliamentary system versus presidential system อันไหนดีกว่ากัน หรือคุณจะให้ผมสวมหมวกว่าเฮ้ยมีบ่อนการพนันหรือไม่มีบ่อนการพนันอันไหนดีกว่ากันหรือผมจะสวมหมวกอย่างไรดีว่าเฮ้ยขายกัญชาได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือกัญชาผิดกฎหมายอันไหนดีกว่ากัน มันสวมหมวกไหนวิเคราะห์ได้อะมันวิเคราะห์ได้หมดอะ คือผมเขียนตีเสออกมาอธิบายความได้ทั้งสองด้านอะ สำหรับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไง แล้วรัฐบาลจะทำออกมาได้มีประสิทธิภาพไหมแล้วก็จะควบคุมผลกระทบในแง่ลบได้หรือเปล่า มันสวมหมวกวิเคราะห์ได้ทุกมุมอะเรื่องนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงคิดเองได้หมดละผลในแง่บวกผลในแง่ลบควรไม่ควรไม่มีก็ได้มีก็ไม่ตายหรือไม่มีก็ไม่ตายหรือมีก็ไม่ดี ก็เอาเป็นว่ามีหรือไม่มีคาสิโนผมก็จะจัดรายการอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมมีหรือไม่มีคาสิโนผมก็จะไม่ได้เล่นเพราะว่าผม ไม่ได้นิยมซึ่งจะขับรถออกนอกเมือง เพราะว่าแค่ทุกวันนี้ ผมขับรถไปออกรายการทีวีที่ไกลที่สุดที่ผมไปนี่คือ อาร์ เอส นะฮะเมื่อวานเนี่ยนั่นคือไกลที่สุดแล้ว ในชีวิตประจำวันผมแทบจะไม่ลากสังขารตนเองไปเกษตรนวมินทร์เพราะฉะนั้นผมคงจะไม่ลากสังขารตนเองไปไกลเกินกว่า Workpoint ผมยอมขับรถออกนอกกรุงเทพไปปทุมธานีเพราะว่าได้ออกรายการทีวีนะครับผมไม่ยอมขับรถออกไปเล่นไพ่แต่ถ้าเกิดสร้างหน้าบ้านเนี่ย ผมได้เล่นโป๊กเกอร์ตีสองแน่ถ้าสร้างหน้าบ้านมันมีบ่อนแถวอุดมสุขไหมฮะผมจะได้แวะไปเล่น อ๋อตกลงผมสรุปแล้วว่าไม่ควรมีเพราะว่าคนดีๆอย่างผมอาจจะเสพติดการพนันได้เอองั้นไม่ต้องสร้างแล้วกันนะฮะ ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วคนบางประเภทอย่างเช่นผมเนี่ย ถ้าอะไรซึ่งมันผิดกฎหมายก็ไม่อยากไปทำ แต่ถ้าถูกกฎหมายก็รู้สึกว่าเออไปทำได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีคนเล่นการพนันเยอะขึ้นด้วยเหตุผลนี้ส่วนคนซึ่งเล่นการพนันอยู่แล้วอาจจะบอกว่ามันก็เล่นกันอยู่แล้วแต่มันมีคนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเยอะกว่าอันนี้ขออภัยผมไม่ได้ด่าคนที่เล่นการพนันในปัจจุบันนะฮะคนที่เล่นการพนันในปัจจุบันแล้วก็รู้สึกว่าการมีคาสิโนเป็นเรื่องปกติเนี่ยบังเอิญเนี่ยมันมีคนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำถูกต้องตามกฎหมาย แล้วพอมันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาถึงจะเล่นนั่นคือคนจำนวนมาก นั้นมันมันก็จะมีทำให้คนติดการพนันเยอะขึ้นอันนี้จริงผมคิดว่านี้ปฏิเสธไม่ได้และเป็นผลในแง่ลบแต่ว่ามันก็ฝึกความอดทนหรือเปล่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเคยติดการพนันเนี่ยเกือบล้มละลายไปอ่ะแต่ว่าในที่สุดเขาก็เรียนรู้ที่จะควบคุมตนเองแล้วก็มาติดซิก้าแทน งั้นผมเอาแค่ติดซิก้าก็แล้วกันนะฮะไม่ติดการพนัน ไม่เล่นไม่เล่นโอเค